วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะฮะปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะสีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้าไม่ใส่กันลายนะฮะเพราะว่าลูกค้าเลือกเอาเป็นหมวกสองใบนะครับ เนี่ย สำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะครับก็มีให้เลือกอยู่ ห้า สีนะครับก็จะมีสีเทานะครับสีดำเหลืองนะครับ สีขาวน้ำเงินนะครับ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จดทะเบียนนี้จะเป็นสีเทาดำนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีเทานะครับ สีนี้สวยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ลายใหม่ล่าสุดเลยนะปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ตัวท็อปนะฮะก็จะเป็นตัว ล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถใหม่ใช้งานนะครับที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะครับลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ราคาล่าสุดนะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดจ่ายรับรถนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับเครดิตดีนี่จ่ายหนึ่งร้อย บาทนี่ออกรถได้เลยนะครับ ส่งงวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ เนี่ยสีเทานี่สวยนะครับ สติกเกอร์ตัวใหม่นะฮะแล้วก็สีเทาใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะมีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะฮะ ส่วนระบบเรือนไมล์นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ก็จะเป็นแบบอนาล็อกเหมือนเดิมอยู่นะครับนี่ฮะ ก็มีให้เลือกอยู่สี่รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดนะฮะตัว สตาร์ทเท้านะครับตัวนั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับแล้วก็ ล้อซี่ลวดนะครับดิสหน้าสตาร์ทมือนะครับ ตัวนั้นก็ตัวรองท็อป สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ตัวล้อซี่ลวดนะฮะดิสหน้าสตาร์ทเท้านะครับ ตัวนั้นก็ สี่หมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวท็อป สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ สีเทานี่สวยนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กสีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนเลยนะครับ จ่าย สี่หมื่นแปดพัน นี่มีทอนนะครับ แล้วก็รอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือนะฮะไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะฮะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอยากซื้อเป็นเงินผ่อนก็ได้นะครับ เงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับออกรถได้เลยนะสำหรับท่านใดที่เครดิตดีนะฮะ จ่าย หนึ่งร้อย บาทออกรถได้เลยค่างวดส่งยาวสุด สี่สิบแปด งวดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า บาท สี่สิบแปด งวด เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับหนึ่งถึงสี่นี่อย่าไปข้างหน้าเลยนะฮะเวลารถจอดนิ่งนี่อย่าไปข้างหน้าก็เปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดรับประกันใน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์ว ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะช่วงช่างนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางด้วยนะครับ ครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ